เปิดบ้าง
สวัสดีค่ะทุกคน
แต่ที่ร้อยเอ็ดยังไม่ค่อยมี
ตอนนี้
เห็น
เลย
เรามีมาม่า
แล้วเขากินมันควนขึ้นน่ะ
มาม่าที่ไม่ต้องต้มนะทุกคนนะ แปลกๆ เราจะมาลองดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงกินได้หรือกินไม่ได้นะครับทุกคน เปิดเตื่อย ฟับ มีส่วนมีส่วน ข้างในเป็นอย่างใจ
ถุงร้อน
ใส่ผง ใส่ผง นี่ตินี่เตี๋ยแนวสีห่อน
นี่ผง อันนี้แนวห่อน
อ่อน น้ำหอน
ไม่มีน้ำฮ้อนนะทุกคนนะ ไม่ได้ใส่น้ำฮ้อนนะครับ
น้ำหอน
ไม่มี
เขาบอกมาแล้วมัน
มีน้ำหอนอยู่
อืมเออพี่นิงมาตัวดอกไม่น้ำฮอนเนี่ย
มา แกเลย
เอาเอากรรไกรไหม
มีน้ำหอนอยู่ ไม่เอา
ได้แล้ว
ไม่เอา เออ
อย่าง
ไม่เอาใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปเล
อันนี้มา โอ้ มันจะเป็นแผ่น
พระแซงที่สิ
ยเสร็จแล้วก็ใส่น้ำ
ปวดบางแห้งเลย
อย่า
เข้าไป
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
พึ่ง
เสร็จแล้วก็ใส่
หาหา
แซงที่
น้ำขึ้นไป
ฟินิกซ์
มี
บ่แก่
เสร็จแล้ว
รสชาติเยอะนะ
ไม่แกะไม่แกะ
มันเป็นพวกคือพวกมาม่า
ฟินิกฟินิกไม่เอา
ปิ้ง
เฮ้ย
พี่นิกวางไว้ดีๆลูกเดี๋ยวเสือ
เดี๋ยวพี่เมลจะทำให้ดู
แล้วก็
จะทำให้ดู
ปิ้ง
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 แล้วก็ใส่เนย
คล้ายๆแห้งอะพี่
ฮะ
เข้าไป
เอาแล้วนั่นดิ
มันจะ
นี่ก็ต้องใส่น้ำเข้าไปตอน
เวลาโดนน้ำเย็นเข้าไปมัน
อ๋อเราต้องแกะ
ใส่มันก็จะพด
เออพี่เคยเห็น
เคี่ยงปรุง
เอาเอาน้ำใส่ใส่
เนี่ยแต่ว่าร้านแต่ว่ามัน
ใช่
ใช่
ขาย
เข้าไป
ใส่นี่ก็
แน่นี่
ได้
ใส่นี่
มันส่งมัน
อ๋อ
ร้านส่ง
เอาเขาบ่อ๋ออหย่างวะ
อืมเดี๋ยวก็ดีในเมืองดอก
เอ ตอนนี้กำลังงงกำลังกำลังงงนะครับทุกคนนะกำลังจกตากัน
ไม่ต้องอธิบายไม่ต้องอธิบายเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็โลดเดี๋ยวก็โลด
อ่าปรุงลงไปครับ
เดี๋ยวก็โลด
อะไรปรุงดีกว่า
เออเหยียบตีนแม่แอน
เท่เลยโมเท่เลย
แม่
อ่า พี่มุกก็จะเทน้ำเปล่าๆนะทุกคนไม่ใช่น้ำร้อนไม่ใช่น้ำอะไรนะ
ให้หลายบ่บ่นี่
อุ้ยพี่นิกพี่นิกใจเย็นใส่อีกใส่อีก
พอไป
ใส่ถึงใส่เขาบอกบอก
พอ
อ่ะพอ
พอแล้วพอแล้ว
ว่า
พ่อ
มูจะมาหัวน้ำเขาเลย
อันนั้นลง
ถามว่าพ่ออย่างเดียว
ใช้เข้าไป
ใส่อีกก็ได้โมใส่อีกบ่
ใช้เข้า
ใส่
พอแล้วพอแล้วแค่นั้นแหละ
ยังไงน้ำพองแล้ว
หูหวานเลยดิ
อ่า
โอ้
เอาเตยเฮงไดเอาน้ำใจ
มันก็หอด
ใส่น้ำโม
เอาทุกคน เอาผัดไส้นี่เข้าไปแล้วมันก็เป็นห่อน ฮะ มีเสียงพร้อมวะเสียง
ฝนบัวบัวเลยวะ
ฟดบัวๆเลยนะทุกคนนะ
เฮ้ยบัดนี้น้ำอันนี้มันสิบ่ฟงขึ้นมาใส่อันนี้ติ
ปิดฝา
บอบอบอ
ปรุงก่อนเลยดิ
คล้ายๆว่ามันเป็น
ใช้เข้าไป
มันใส่น้ำหลายโพดแหมข้างล่างแหม
คล้าย คล้าย
ละลายดอก
คล้ายๆจะเป็นถ่านแต่ว่า
ละลาย
ร้านบ้านขายมาเป็นปีฝ่าแล้ว
เมื่อกี้เกือบใส่เข้าไป
ปิด
มันขายแถวนู้นน่ะ
อีกแล้วเด้
ปิดฝาไหมนี่
มันสั่งมาสั่งมาแล้วขาย
เดี๋ยวเอาเคลียร์เคลียร์
ปิดก็ได้บ่ปิดก็ได้
เอาปิดปิดปิดฝา
มันเยอะว่าเถอะ แม่นอีหลี
หมาล่า
เดี๋ยวมันก็ฝดบ่
ปฏิกิ
อันนี้หม่าล่ามีรสชาติหลายหลายอย่าง
แห้ง
โอ
ปฏิกิริยานี่มันสุ
้
ร้อนได้ไม่ต้องเติมน้ำ
ดยอดเลย
ทำไม
ร้อน
ทำไม
ตอบสนองเร็วอยู่
มันเผ็ด
ฟังเสียง
มันเผ็ดแล้วเล่ากันแล้วนี่อ่ะ
ดู
ฟึบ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 ขึ้นเลยเนาะ
ฟังเสียงนะทุกคนนะเราจะมารอดูอีกที
ไปจะไปไปมันปรุงนอก
ตอนนี้เรากำลังจะซ้อมดู โอ้โห ร้อนมากเลยนะทุกคน โอ้โห สุกจริงๆด้วย ได้มันบ่ฝดตัวได้
ปีนี้
มันห่อนแบบว่า อูละอุอยู่ในนี่เนาะ เห็นไหม โอ้โห สุกมาก
แม่
ร้อนมาก จกกันนะเตย โอ้โหสุกจริงๆด้วยโดยที่ไม่ต้องต้มเลยนะทุกคนมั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 นดีมากเลยสำหรับคนที่แบบว่า เดินป่าสมัยตะกี้เนาะเขียวเนาะก็บ่มีจังซี่ว่ะสมัยตะกี้แม่ต้มไข่แม่
ต้มไข่ ไข่กะหามเด้ที่หลงป่าหามห่อไข่
เอออย่าลง
อย่าหลงป่า
ก็ได้ฮ้อเขาแล้วมึงทอดไข่เฮ็ดเป็นอย่างเดียว อันนี้โอ้คันเป็นสมัยนี้มันฮ้องสิไปไปเทกินไผกินมันอืม
สบายว่าเฮ้ย
สบายโอ้ยจบคลิป
ถ้าเป็นสบายนะเขาเกิด
สวย
แม่นเกือบมาสบายจบคลิป จบคลิปแบบว่าแบบเซ็งๆเลยทุกคนเพราะว่าสมัยตะกี้เกิดมาบ่ทันเขาแหม สมัยนี้มันเขายังสำบายเบิดสูงแนวมึงเนี่ยซิมกันนะ ซิมอย่าข้ามกันนะพี่น้องนะ
ฮ้อน
ปานหวานนี่ดี โหอร่อยมากเลยทุกคนเราต้องมีแล้ว ถ้าเรามาขายจะมีคนซื้อไหมเนี่ย ติดตามแล้วนะทุกคนเราจะมาขายแล้ว คอมเมนต์ไว้คอมเมนต์ไว้ใครอยากกินคอมเมนต์ไว้คอมเมนต์ไว้